กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ มาตอนที่หน้า 30 นะคะ เขาให้เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ในหนังสือเรียนเนี่ย มันจะมีโจทย์แล้วก็เท่ากับตอบไปได้เลยนะ เขาก็ไม่ได้ให้แสดงวิธีทำนะคะ แต่บางคนบอกว่าครูขาขอวิธีทำหน่อยได้ไหม ฉะนั้นถ้าคุณครูให้หนูเขียนโจทย์ตอบเลย หนูก็ตอบไปเลยเนาะ มาดูวิธีทำกันลูก ทำ15 ส่วน 9 เนี่ยทำให้เป็นอย่างต่ำ เราก็ดูสูตรคูณที่หารทั้งแม่อะไรที่หารทั้ง 15 และ 9 ได้คะ แม่ 3 ใช่ไหมลูกอ่ะ เราก็เอา 3 หาร จัดการเอา 3 หารเลยนะคะอ่ะตัวเศษก็จะเท่ากับ 15 หารด้วย 3 ได้ 5 นะ 3 5 15 ต่อไป 9 หารด้วย 3 ลูก 3 3 9 นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบเศษ5ส่วน 3 นั่นเองนะ ได้แล้วตอบ ขอตอบเป็นเลขอาราบิกนะขีดเส้นใต้นะคะ ใครจะตอบไปเลยก็แล้วแต่คุณครูสั่งเนาะ ครูขอแสดงวิธีทำให้ดูแล้วกัน ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 28 ส่วน 30เลขคู่ถ้าไม่รู้จริงๆ ให้ใช้แม่ 2 หารไปได้เรื่อยๆ นะเนี่ยนะคะครูใช้แม่ 2 ให้ดูแล้วกัน 28 ใช้แม่อะไรแม่ 2นะลุงเนาะ ลงท้ายด้วย 0 2 4 6 8 จำไว้เป็นเลขคู่ ถ้าคิดอะไรไม่ออก อย่างน้อย 2 หารได้ค่ะหารด้วย 2 2 ทั้งเศษและส่วนเลยนะ28 หารด้วย 2 ได้ 14 ส่วน 15 14 ส่วน 15 ไม่มีอะไรหารมันได้แล้วนะคะ ก็ตอบ 14 ส่วน 15 ได้เลยนะแต่ถ้ามีอะไรหารมันได้อีกก็ต้องเขียนอีกบรรทัดทำแสดงวิธีทำไปเรื่อยๆ หารจนไม่มีอะไรจะหารแล้วยกเว้นเลข 1นะ มันถึงจะต่ำเนี่ย 1 หารได้อย่างเดียวลูก อย่างอื่นหารไม่ได้แล้ว 14 กับ 15 เนี่ย ก็เลยตอบนะคะ ตอบ 14 ส่วน 15ต่อไปข้อ 3ข้อ 3 นะคะ 20 ส่วน 35 20 ส่วน 35 เนี่ยมีแม่อะไรที่หารมันได้ทั้งเศษและส่วนบ้าง ดูสิลูกสังเกตนะ ลงท้ายด้วย 0 กับ 5 เราลองท่องสูตรคูณแม่ 5 แล้วเขียนแต่หลักที่ลงท้ายดู 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 เห็นไหมมันลงท้ายด้วย 0 กับ 5 ทั้งนั้นเลย แสดงว่าตรงเนี้ย20 ลงท้ายด้วย 0 35 ลงท้ายด้วย 5 เราก็เอาแม่อะไรหารคะ แม่ 5 นะคะ ฉะนั้นจำไว้ตัวเลขอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย 0 กับ 5 ให้เอาแม่ 5 หารก่อนนะหารด้วย 5 นะคะ 5 4 20 5 7 35 4ส่วน7ไม่มีอะไรหารต่อแล้ว ข้อนี้ก็เลยตอบเศษ4ส่วน7นะคะ ตอบเศษ4ส่วน7นะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เหลืออีก 3 ข้อนะเด็กๆ ในหน้า 30 เขาให้ตอบไปได้เลยนะคะ หนูก็เขียนโจทย์แล้วก็ตอบไปได้เลย แต่บางคนอยากรู้วิธีทำคุณครูทำวิธีทำให้ดูนะ ต่อไปข้อที่ 4 ลูกข้อที่ 4 ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่า 15 ส่วน 45 ไอ้ส่วน 40 นะคะวิธีทำอีกแล้วค่ะท่าน 5 กับลงท้ายด้วย 5 กับ 0 เอาแม่ 5 หารค่ะ 15 ส่วน 40 หารด้วย 5 นะคะ ลงท้ายด้วย 5 กับ 0 เอาแม่ 5 หารค่ะ 5 3 15 5 8 40 3 กับ 8 ไม่มีอะไรหารแล้วนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบเศษ3ส่วน8ข้อที่ 5 18ส่วน45วิธีทำ 18ส่วน45เท่ากับก่อนสิเนาะข้อข้างบนก็ผิดสิเนี่ย ข้อข้างบนปุ๊บ ตรงนี้ต้องใส่อะไรคะ15ส่วน40นะ เท่ากับ 18ส่วน45นะคะ ก็เท่ากับแม่อะไรที่หาร 18 กับ 45 ได้ลูก ดูแม่สุดคูณนะครูเห็นแม่ 9 ค่ะ 9 ใส่เลย 9 แม่ 9 ก็ได้แม่ 3 ก็ได้ แต่ถ้าแม่ที่น้อยๆจะหารหลายรอบ ถ้าเราเห็นแม่เยอะๆ เราก็ใส่แม่ 9 เลย9 อะไรได้ 18 9 2 ใช่ไหมคะ 9 5 ตอบเศษ2ส่วน5นะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 เนี่ย โจทย์บอกว่า 36ส่วน30 ครูขอทำหน้าต่อไปละกันนะคะ นะคะ ลิ้นเริ่มพันกันแล้ว ง่วง ข้อที่ 6 นะคะ 36ส่วน30วิธีทำ36ส่วน30เอาแม่2ก็ได้เพราะลงท้ายด้วย0 2 4 6 8ใช่ไหมเป็นเลขคู่ เสร็จแล้วนะคะข้อ1ข้อ2ข้อ3เหลืออีก3ข้อนะเด็กๆ ในหน้า30เขาให้ตอบไปได้เลยนะคะหนูก็เขียนโจทย์แล้วก็ตอบไปได้เลยแต่บางคนอยากรู้วิธีทำคุณครูทำวิธีทำให้ดูนะ ต่อไปข้อที่4ลูกข้อที่4ข้อที่4โจทย์บอกว่า15ส่วน45ไอ้ส่วน40นะคะวิธีทำ อีกแล้วค่ะท่าน5กับลงท้ายด้วย5กับ0เอาแม่5หารค่ะ15ส่วน40หารด้วย5นะคะลงท้ายด้วย5กับ0เอาแม่5หารค่ะ5 3 15 5 8 40 3กับ8ไม่มีอะไรหารแล้วนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ เศษ3ส่วน8ข้อที่5 18ส่วน45วิธีทำ18ส่วน45เท่ากับก่อนสิเนาะข้อข้างบนก็ผิดสิเนี่ย ข้อข้างบนปุ๊บ ตรงนี้ต้องใส่อะไรคะ15ส่วน40นะ เท่ากับ18ส่วน45นะคะ ก็เท่ากับแม่อะไรที่หาร18กับ45ได้ลูก ดูแม่สุดคูณนะครูเห็นแม่9ค่ะ9ใส่เลย9แม่9ก็ได้แม่3ก็ได้แต่ถ้าแม่ที่น้อยๆจะหารหลายรอบถ้าเราเห็นแม่เยอะๆเราก็ใส่แม่9เลย9อะไรได้18 92ใช่ไหมคะ95ตอบเศษ2ส่วน5นะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ ข้อที่6เนี่ยโจทย์บอกว่า36ส่วน30ครูขอทำหน้าต่อไปละกันนะคะนะคะนะคะ ลิ้นเริ่มพันกันแล้วง่วง ข้อที่6นะคะ 36 ส่วน 30 วิธีทำ 36 ส่วน 30 เอาแม่ 2 ก็ได้ เพราะลงท้ายด้วย 0 2 4 6 8 ใช่ไหมเป็นเลขคู่ ข้อ 6 นะคะ ตัดต่อไปหนึ่งรอบแล้วมันหายอีกแล้วนะ ข้อ 6 นะคะ 36 ส่วน 30 จริงๆ เราเอาแม่ 6 หารเลยก็ได้นะ แต่บางคนสงสัยว่าถ้าแม่ 6 หารก็คือ 6 6 36 6 5 30 ตอบเศษ6ส่วน5เห็นไหมจบ แต่บางคนบอกว่าครูคะมันเป็นเลขคู่ หนูอยากเอาเลข 2 หารอะถ้าหนูเอา 2 หารมันจะได้ 18 ส่วน 15 แต่ 18 ส่วน 15 ยังไม่ต่ำเพราะมันมีเลข 3 หารได้อีก เราก็เอา 18 ส่วน 15 หารด้วย 3 ทั้งเศษและส่วนอีกนะคะ ก็จะได้เศษ6ส่วน5แล้วก็ตอบเนาะ